ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณเฉินจะต้องไม่เป็นอะไร นี่แกดูดซับพลังความเย็นแล้วยังรอดชีวิตออกมาได้จริงๆอย่างนั้นหรอ แกตาบอดหรือไง แกก็เห็นเห็นอยู่แล้วนี่ แกอยากตายมากสินะ บังอาจมายุ่งกับหยูฉี แถมยังทำร้ายเพื่อนของฉัน ยิ่งไปกว่านั้นยังดูถูกผู้รับใช้ของฉันอีก ส่งเข็มทิศเจ็ดดารามาแล้วฉันจะให้แกตายโดยไม่ต้องทรมาน แกต้องการเข็มทิศเจ็ดดาราของฉันอย่างนั้นสินะ ฉันไม่มีทางให้มันกับแกหรอกนะ ฉันให้โอกาสแกแล้ว แต่แกไม่คว้ามันเอาไว้เอง เลิกพล่ามอะไรไร้สาระได้แล้ว คุณเฉินวิธีเดียวที่จะตอบแทนคุณที่ช่วยชีวิตลูกสาวของผมก็คือความตาย ผมจะยืมมันเอาไว้ให้ พวกคุณรีบหนีไป มันก็แค่ขยะที่เอาแต่พึ่งพาของวิเศษ คุณไม่ต้องกังวลไปหรอก คุณไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยง ไอ้เวรนี่ฉันจะฆ่าแกซะ ดูดซับความเย็นเข้าไปอีกสิ ฉันอยากรู้ว่าแกจะทนได้อีกนานสักแค่ไหน ฉันจะแช่แข็งพวกแกให้ตายไปด้วยกันเลย ฮ่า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 หลังจากที่ฉันแช่แข็งแกแล้ว ฉันจะทุบแกให้แหลกสลายไปเลย นี่คือความสามารถทั้งหมดของแกแล้วอย่างนั้นเหรอ เป็น เป็นไปได้ยังไง ทำไมพลังความเย็นในเข็มทิศเจ็ดดาราถึงทำอะไรแกไม่ได้ เพราะฉันดูดซับมันได้ทั้งหมดยังไงล่ะ หลังจากเข้าสู่ระดับการฝึกฝนลมปราณขั้นที่หก ความเร็วในการดูดซับของฉันก็เพิ่มขึ้นมาก ยิ่งดูดซับความเย็นยิ่งทำให้การฝึกฝนของฉันพัฒนาขึ้นไปอีก เจ้านี่มันสัตว์ประหลาดหรือยังไงกัน เข็มทิศเจ็ดดารานี่เป็นของวิเศษจริงๆ ฉันต้องได้มันมา อย่าได้ใจเกินไป ฉันจะทำให้แกรู้ว่าฉันแข็งแกร่งมากแค่ไหน นั่นคือพลังผี คุณเฉินระวัง พลังผีแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ มันก็แค่ของเด็กเล่น แกมันก็แค่หิ่งห้อย ไม่มีทางส่องแสงสู้กับพระจันทร์ได้หรอก ทักษะแห่งสวรรค์ แสงสังหารปีศาจ ดิจิตอลไวเลต จงสูญสลายไปซะ พลังผีของฉันสูญสลายไปในพริบตาเลยอย่างนั้นหรอ นั่นคือทักษะอะไรกันแน่ ส่งเข็มทิศเจ็ดดารามาให้ฉันตอนนี้ มันก็ยังไม่สายเกินไปนะ ถ้าฉันไม่ส่งเข็มทิศเจ็ดดาราให้มันแล้วก็ฉันได้ตายจริงๆแน่ ฉันจะให้เวลาแกสิบวินาที สิบ ฉันจะให้เข็มทิศเจ็ดดารากับแก คุณเฉิน มันกำลังจะหนีไปแล้ว คิดจะหนีอย่างนั้นหรอ ถ้างั้นก็คงให้แกตายแบบสงบไม่ได้แล้วล่ะ แข็งแกร่งมากจริงๆ จับตัวเหลียวเฟยด้วยมือเปล่าเนี่ยนะ ปรมาจารย์ ผมมอบเข็มทิศเจ็ดดาราให้แล้ว โปรดไว้ชีวิตผมด้วย แกทำให้ภรรยาในอนาคตของฉันต้องขุ่นเคือง วันนี้คือวันตายของแกแล้วล่ะ เฉิน เฉินปิง อาจารย์ของฉันคือปรมาจารย์ลัทธิเต๋าจือ ถ้าแกฆ่าฉัน เขาจะต้องมาแก้แค้นให้ฉันแน่ อย่างนั้นเหรอ งั้นฉันจะรอนะ ไม่นะ